กินอาหารวันละสามมื้อนะคะ บางครั้งเนี่ยก็มีอาหารว่างด้วยนะคะ ยังไม่พออีกหรือมีคนถามแพทบ่อยๆนะคะว่ากินอาหารครบขนาดนี้นะคะ ทานอาหารวันละสามมื้อ ทานอาหารว่างด้วยนะคะทำไมจะต้องกินไวตามินอีก ทำไมจะต้องกินอาหารเสริมอีกนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ และแพทเนี่ยก็ได้รับคำถามมาบ่อยเลยนะคะ แพทก็เลยอยากจะถามกลับค่ะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไรที่เรากินอาหารครบนะคะ ตามหลักห้าหมู่เลย คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันนะคะ วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ถึงแม้เนี่ยนะคะเราจะพยายามนะคะที่จะแบบกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พยายามกินตามอาหารหลักห้าหมู่ อาหารคลีนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าด้วยการเกษตรกรรมในปัจจุบันเนี่ยนะคะ วิธีการปลูกผักผลไม้เนี่ยแล้วว่า ความเสื่อมของดินเนี่ยนะคะทำให้วิตามินเกลือแร่ในพื้นดินเนี่ยนะคะไม่พอทีนี้เนี่ยผักผลไม้ที่เรากินเข้าไปอะค่ะวิตามินเกลือแร่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยชีวิตในไลฟ์สไตล์เนี่ยนะคะชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเรามีความเร่งรีบถูกไหมคะอาหารหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นอาหารแปรรูปนะคะแล้วก็เป็นอาหารจานด่วน ปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาก็มีงานวิจัยนะคะว่าถ้าเราจะกินส้มนะคะให้ได้วิตามินซีเท่ากับส้มหนึ่งผลเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะคะเราจะต้องกินส้มเป็นต้องเป็นส้มออร์แกนิกด้วยนะคะถึงแปดผลและต้องเด็ดมาสดๆจากต้นเลยนะคะต้องกินเลยทันทีเพื่อให้ได้วิตามินซีเท่ากับส้มหนึ่งผลเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว อันนี้นะคะก็คือแสดงให้ถึงว่าให้เห็นว่า วิตามินเกลือแร่ในพื้นดินนะคะมันไม่มีพอแล้ว และบางทีนะคะบางครั้งเนี่ยในบางประเทศเนี่ยก็คือการกินผักผลไม้เยอะๆใช่ไหมคะก็อาจจะไปเจอสารเคมีนะคะยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ในปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมนะคะก็เลยเข้ามามีบทบาท อาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักนะคะอาหารเสริมเนี่ยเป็น สิ่งที่เราไปเพิ่มเติมในส่วนที่เราขาดนะคะเขาเรียกว่าไป filling the gap นะคะก็คือส่วนที่เราควรจะได้รับอะค่ะก็คือจะไปเสริมไปนะคะไม่ใช่เป็นการไม่ให้กินอาหารเลยนะคะไม่ใช่อย่างนั้นก็คือแพทย์จะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้นะคะว่าเหมือนการสร้างบ้านนะคะก็ร่างกายคนเรานะคะก็เหมือนเป็นบ้านเนาะวันนี้เนี่ยเราสร้างบ้านแต่ว่าโอ้ตายละอิฐที่สร้างบ้านวันนี้ไม่พอนะคะขาดไปบล็อกหนึ่งนะคะก็ร่างกายคนเราก็เหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยกินสารอาหารไม่ครบนะคะก็เหมือนขาดอิฐบล็อกไปอันหนึ่งนะคะในการสร้างบ้านมันไม่ได้ทำให้เราสุขภาพป่วยในวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยนะคะแต่ว่าในระยะยาวอะค่ะมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำลงนะคะผิวพรรณไม่ผ่องใส อาจจะมี ผิวพรรณดูชราก่อนวัยนะคะแล้วก็เป็น โรคเรื้อรังต่างๆได้นะคะนอนไม่ค่อยหลับอารมณ์แปรปรวนนะคะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็เหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงหรือว่าระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็น สาเหตุหลักๆเนี่ยคือเกิดจากการที่เรามีวิตามินเกลือแร่ในร่างกายไม่พอนะคะ หลายๆท่านคงได้ยินเคยได้ยินมาก่อนนะคะคำว่า you are what you eat นะคะ เรากินยังไงสุขภาพเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แพทย์ขอยกตัวอย่างนะคะ ออย่างวิตามินดีนะคะมีความจำเป็นมากในเรื่องของกระดูกนะคะ แล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำงานในออฟฟิศนะคะ ไม่ได้ค่อยออกไป ทำงานข้างนอก หรือว่าเจอแสงแดดเลยเนี่ย เราก็อาจจะขาดวิตามินดีได้นะคะ หรือว่าบางทีเราออกไปข้างนอกจริงนะคะ แต่ว่ากลัวแดดนะคะเราก็กางร่มนะคะ แล้วก็ใส่ครีมกันแดดนะคะ รังสี ยู วี จาก ดวงอาทิตย์นะคะก็ไม่สามารถทำปฏิกิริยากับผิวพรรณเราได้นะคะ ก็สร้างวิตามินดีไม่ได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ ก็คืออย่างเช่นแมกนีเซียมเนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบประสาทนะคะ เรื่องการนอนหลับช่วยเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าความเครียดกับเหงื่อเนี่ยก็จะทำให้เราสูญเสียแมกนีเซียมไปนะคะ และก็อีกอันนึงนะคะ อย่างเช่นตัวไบโอเมก้าสามทุกคนเคยได้ยินแล้วนะคะว่าไบโอเมก้าสามเนี่ยจะมี ประโยชน์นะคะกับสมองกับสายตานะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กิน ปลาที่มันมีน้ำมันดีเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็เราก็อาจจะได้รับไม่พอในส่วนนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยนะคะได้ กินอาหารเสริมที่มีคุณภาพสูงนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรก็คือทำให้บางคนอาจจะสังเกตชัดเจนคือร่างกายแข็งแรงขึ้น มีแรงขึ้นนะคะ ไม่เหนื่อยง่าย แล้วก็มีความในในเรื่องของความคิดทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก็คือว่าจะมีความคิดที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่แบบว่าเอ๊ะงงว่าเราจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยนะคะ แข็งแรง บางคนเนี่ยก็จะสังเกตว่านอนหลับดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ การกินวิตามินนะคะ การกินอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่การที่เราจะต้องกินเป็นกำๆนะคะ กินเป็นหลายๆเม็ดเพื่อให้ได้เป็นกำๆให้ได้วิตามินครบ แต่การกินเสริมอาหารที่ถูกต้องเนี่ยก็คือจะต้องเลือกที่มีคุณภาพสูง กินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ วันนี้นะคะก็แพทก็แนะนำให้ฟังคร่าวๆว่าทำไมนะคะเราถึงมีความจำเป็นที่จะต้องกินวิตามินนะคะ ก็แพทเนี่ยนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็เป็นนักธุรกิจ USANA นะคะ แพทเนี่ยให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของสุขภาพมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าทุกท่าน มีข้อสงสัยนะคะ อยากจะปรึกษากับแพทนะคะ ก็ยินดีนะคะให้คำปรึกษานะคะ สามารถติดต่อแพทได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี แพทพอล นะคะ P A T P A U L แพทพอล นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดตามแพททางช่องทาง TikTok นะคะ แพทไทย แปดห้า นะคะ P A T T H A I แปดห้า นะคะ หรือว่าจะตาม แพทใน Facebook ก็ได้นะคะ Health and Wealth นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ